สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องทุกๆคนเด้อ ตอนนี้สบาพาพี่น้องมาเบิ่งการตำข้าวเนาะพี่น้อง ตำด้วยครกมือเด้อพี่น้อง มื้อนี้เนาะ ตำข้าวกำเด้อ
โอ้ย บ่กินดอก ก็บ่ 10 บาทไปแล้วได้
นี่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นตำก่อนแล้ว แล้วเฮามาตำหลัง แล้วเฮาสิมาตำลองเบิ่งเนาะ เฮาสิมาตำว่าเฮาสิได้ส่ำใด <laughs> มื้อแลงบ่ฮู้สิเป็นจั่งใดเด้ เพราะว่าเฮาตำข้าวนี่มันปวดกล้ามเนื้อ แล้วเฮายังบ่เคยเนาะ เฮาปะมาดนเลย คือสบาก็ปะมาดนเลย เคยตำแต่ยังน้อยๆพู้นเนาะ ตำข้าว อันนี้เป็นข้าวกำเด้อ
มันหลายโพด
ข้าวกำกินแซ่บเนาะ แล้วก็ราคาเดี๋ยวนี้แพงแล้วนะพี่น้อง กิโลละ 30,000 เนาะ เพิ่นขายนี่เนาะ ตำมือ บ่แม่นโฮงสี บ่แม่นโฮงปั่นเนาะ ใช้ครกมือเฮาตำ หยุด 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 เออ อย่าเฮ็ดข้าวเพิ่นเหี่ยเด้อ เนาะ เอาเบื้องนั้น เอาเบื้องนั้น
เบื้องแหลมมันน่ะ
เอาเบื้องมา ข้าว อันนี้อุปกรณ์ตำข้าวเด้อพี่น้องเด้อ อุปกรณ์ตำข้าวเนาะ สิมีสากเนาะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นสากเด้อนี่เด้อ สากนี่เนาะ นี่ นี่ นี่สาก มีสองส้นเด้อพี่น้อง สากเฮานี่เนาะ ส้น อันนี้เขาเอิ้นหัวหรือก้นวะ เนาะ ตัวนี้มันสิเป็นอันนั้น หัวบ่ หัวเนาะ หัวใหญ่กว่า แล้วก็กลางนี่ต้องให้มันพอดีกำหั้นนะ พอดีกับมือเฮากำสบายเนาะ และอันนี้แม่นตีนมันเนาะ แต่ความจริงมันก็สิยาวแหละเนาะ อันนี้เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ แต่ว่าอันนี้ใช้งานเพิ่นหลายนี่แม่นบ่ไอ้เต็ม เป็นมูลมรดกสืบทอดเนาะ อันนี้เนาะ ทรัพย์สมบัติเพิ่นที่ยังเหลือค้างไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นครก ครกนี่ก็เก่าแก่หลายเลยนี่นะ เนาะ เนาะ ครก ก็เพิ่นก็สิเจาะโกนกลางนี่เนาะ ตั้งแต่สมัยตะกี้ แล้วก็เอามาใส่มาตำข้าว เป็นไม้แก่นไม้เนื้อดีหั้นแหละเนาะ เพิ่นสิเอามา แล้วเฮาก็ตำเนาะพี่น้อง เบิ่งดู เพิ่นตำหลายเลยนี่ฮะ จนมันสิกุดสิเหี่ยนเบิดเลยเนาะ สากนี่ความจริงก็มีอันยาวๆหั้นแหละเนาะ และตัวนี้เฮาจะตำทำอิฐ ฮอบทำอิฐนี่แม่นเฮาจะใส่ตัวนี้ตำก่อนพี่น้องเนาะ อ่ะ ใส่อันนี้ตำ หลังจากนั้นเฮาเอามาฮ้อนมาผัดเนาะ เมื่อเฮาว่าเฮาตำครกที่หนึ่งเขาเอิ้น มันมีชื่อมันใดเขาเจ้าเอิ้นเนาะ และส่วนเบื้องเทิงหั้นนะพี่น้อง ส่วนโตที่มันใหญ่อันนี้ค่ะ แม่นเขาเจ้าเอาไว้ซ้อมเนาะ เอิ้นซ้อม ซ้อมข้าวโดยภาษาบ้านสบาเอิ้นเนาะ แต่บ้านอื่นบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นกันจั่งใดเนาะ ซ้อมก็คือเวลาเฮาตำแหลกแล้วหั้นนะ แล้วมันยังเหลือข้าวกากมันน้อยหนึ่งหั้นนะ ยังเป็นอันข้าวเปลือกอยู่แต่บ่หลายดอกเดี๋ยวเฮาสิเอาอันนี้มาซ่อมเขาเอิ้นว่าซ่อมให้ข้าวขาวได้เนาะซ่อมข้าวนี่เฮ็ดให้ข้าวขาวงาม แต่อันนี้เฮาตำข้าวกำพี่น้องอันนี้เฮาตำข้าวกำเนาะ เฮาสิบ่ได้ซ่อมเนาะอันนี้เพราะว่าเฮาสิตำแบบ ให้พอแต่เปลือกมันออกแล้วเฮาก็ใส่เอาบาดเดียวแหละพอเนาะข้าวกำเฮาอย่ามันหมุนเด้พี่น้องนี่คนสิมาตำข้าวนี่เนาะนี่บ่เคยตำข้าวอยากมาตำข้าวนี่พี่น้อง เนาะสองไอ้น้องซุเพิ่น บ่เคยบ่เคยเห็นบ่
บ่
บ่เคยเห็น เอออย่าเฮ็ดข้าวเหียเด้อ
ตามลงซื่อๆสิตำเสลียงตำเสลียงมันก็เหียแล้ว
นี่เนาะ โอ้เฮ็ดข้าวเหียเก็บทุกเม็ดเลยเด้อ เนาะ ตำข้าวกำ เออตำผู้นี้สิมาแปรรูปข้าวจากข้าวเปลือก มาแปรรูปตัวนี้เนาะจากข้าวเปลือกนี่ นะ จากที่เป็นข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารข้าวกำเด้อพี่น้อง นี่เนาะ ป้าสังเกตเบิ่ง
ย้ำเลยจับ
พูน ผู้สิตำข้าว อย่าเฮ็ดลิ้นเด้ออย่าเฮ็ดลิ้นเด้อสองไอ้น้องนี่เด้อข้าวเหี่ยเด้อข้าวไม่แดงเหี่ยเด้อ นะ
เบื้อง เออจับดูลงมาอีกภาษากะ ไอ้กะมันดีช่วงโตแต่ว่า
ครึ่งให้มัน ครึ่งให้มันอันนั่นครึ่งให้มันพอดีเออ
ช่วงโตเฮาว่า
คือจับสูงใช่ไหมจ๊ะ
ทำนั้นมันยังพอดีเฮาบ่ก้มเลยค่ะ
โอ้อันนี้เห็นป่ะเบิ่งเอาแม่เฮ็ดนะ คือแล้ว
จับต่ำเฮาบ่ได้ก้มเจ็บแอว
อันนี้คืออันนี้ผู้ที่เคยแล้วเนาะเคยตำมาแล้วมันบ่ เมื่อก่อนเคยตำอยู่บ่
ตาม
เคยตำ กระจันกับบ่ใหญ่เนาะ คำบ่ตำข้าวบ่ได้ใหญ่ได้คนเฮาสมัยตะกี้พี่น้อง ต้องได้ตำข้าวตื่นเช้ามาเวียกเฮ็ดหยังหนึ่งตำข้าวสองตักน้ำเนาะตะกี้ไปหาบน้ำอยู่
เขาเฮ็ดจังซี่เด้อ
ไกลไกลเออ ต้องเฮ็ดจังซั่นบ่เอา
เจ้าเหี่ยวจังเลยเนาะ
โอ้แม่นซาสิเฮ็ดข้าวเหียแล้วนะเว้น อันนี้คือนักเรียนเนาะนักเรียนสิมาเรียนตำข้าวคอยเด้อ เออเป็นแนวใด
โอ้ย
มือก็ต้องกวดกวดเข้าไปนำ
โอ้ยก็ยุ่งลงแล้วแม่เขานะโคตร
คะแนนตำ
มือต้องกวดเข่าน้ำใด มือกวดเข่าเขานำ
ตามตามอย่าไปจกมัน
ที่ออกมาเลยได้นั่น
เออ
ออกมาเลยได้ว่าซั่น อุ๊ยอุ๊ย
ลง
อันนั้นเขาเอิ้นว่าหยังลอย ฮะ
โอ้น่าเขาเหี่ยเลย
ลอย เอิ้นว่าหยังแน่นะคะเว้าดูบอกเด้
ซากซาก
บอก ท่านผู้ชมแน่ สากกับหยังตัวใดเป็นสากตัวใดเป็นโคกแหละ
ซากกับโคก ตัวนี้ซากตัวนี้โคกตัวบ่แม่นตัวนี้ซากตัวนี้โคกเนี่ย
แน่ อ้าวเว้าดีๆ
เอาค่ะอีหลี
ตัวใดสาก
ตัวนี้ซากนี่ตำตัวบึ้งบึ้งตัวนี้โคก
สาก
มีลูกกลมด้วยมันไม่เขียน
ตำ
แม่น
ยืนยืน
มาทดสอบพี่น้องอันนี้อยากมาทดสอบเบิ่งเนาะ อยากรู้ว่าตำข้าวนี่เป็นแนวใด เพิ่นเกิดมาบ่ทัน
ตาม
ก็เลยมานำหาเนาะให้เพิ่นได้ตำ
น้ำห้า
นำหาครกกับสาก อยู่เฮือนเฮาสิบ่มีเด้เนาะ
เอาโคก
อันนี้อยู่บ้านนาเซงเด้อพี่น้องบ่ได้อยู่ไกลปานใดได้นี่นะ อยู่บ้านนาเซง อยู่บ้านนาเซงเมืองนครไกรสรพรหมวิหารเนาะ แขวงสะหวันนะเขต
กะสิใส่ก็ข้าวปุ้นนั่นแหละนี่ฮะ
ไว้ใส่ตอน แล้วกินเอาไปจับ
เออกันนั่นแล้วกินไปกระจับใส่ ได้กระจับเอาเหยื่อ แม่ทะเล่าเหยื่อไว้
แนมแทบสิบ่เห็นเม็ดข้าวเมื่อกี้เพิ่นถอกเนาะบัดเพิ่นก็ใส่ออกมาแล้วได้หลายเด้อพี่น้อง เนาะได้หลายเด้40โลบ่ลูกค้ามีออเดอร์40โลแม่นบ่นี่นะ ออเดอร์40โล ห่าน
30
เป็นจังได
บ่เลยแม่สบาย
ถ่ายเลยได้นี่ นี่เด้ ผู้หลักๆในการอันน่ะแปรรูปข้าวกำขายนี่กันเนาะ ได้ติดอยู่บ่ว่าอันตอนเป็นข้าวเปลือกจักโลแล้วข้าวจักโลบัดเฮาตำแล้วบ่ได้เคยติดบ่
บ่เคยติดเกิดมันก็ประมาณนั้นน่ะนะ
สอบเฮาก็ตำได้เนาะเป็นสอบหนึ่งก็สิได้กะ
สมมุติใส่100โลสิได้ประมาณอยู่60ปลายโล
100โลได้อยู่ประมาณ60ปลายโลบัดเฮาตำแล้วเนาะ
สามคน
นี่เด้เพิ่นว่าอัน พอได้นะพี่น้องตำสำนี้แล้วพอสิเอาไปแห้วเอาไปห่อนไปสิกไปพัดก่อนเนาะ พัดก่อนแม่นบ่
มันคือบ่
เฮาสิพัดเนาะ เอ้พี่น้องอันนี้สิเป็นกระด้งเนาะเป็นกระด้งพัด กระด้งพัดเฮาสิมาตักเอาย่อๆจับก่อน เดี๋ยวเอาข้าวใส่แบบนี้เนาะ ตักข้าวที่เฮาตำแล้วพี่น้องนี่ ไปพัดเนาะ
ห่อนเอาห้ำก่อน
พัดก่อนแล้วจึงห่อนได้หำสองเทื่อพัดเนาะเกียเด้อ เด้เฮาพัดได้เลยพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยแนมบ่อยากเห็นไปไหนมันสีเดียวกันเนาะเป็นข้าวกำคือกัน
ก็เลยว่ามันรู้สีแดง
ตั้งจะนั่งได้ไหมเนาะ คนนั้นได้
บ่แล้วคนเห็นแต่มือ
บ่น่า ตะกี้ใส่กระตาเนาะกระตาเปแล้วก็กระบุง บ่มีเพิ่นบ่มีกระตาแล้วเพิ่นก็ใส่กระถางเอายกนี่เนาะ ยุคนี้บ่มีกระตาเปบ่มีกระบุงแล้ว
แต่ละน้อย
การกระใส่ข้าวเด้อพี่น้อง คัดแยกข้าวเนาะ แล้วเราก็ตำอีก เฮ็ดจั่งใดก่อนนี่ยัง
ยังสิได้คัด
ก็ใส่อีกหอบหนึ่งเนาะ
แม่น
ก็ใส่อีก
บ่ได้ว่าแต่หอบหนึ่งแล้วนี่
ยังหลายหอบ
ได้นี่
ก็ใส่คืนอีกเนาะ
มันบ่มีเม็ดข้าวอันนั้นจักดื้อพุ่นละ
โอ้เอามาอันคืนอีกเนาะ มาคัดคืน
เม็ดก็เป็นข้าวปลายมันจะอันข้าวหมุ่นน่ะมันก็จะออกเวลาพัดเห็นบ่ เขาจะบ่เอา เขาสิคัดออก เขาสิจงแต่เม็ดข้าวงามๆไว้นะ เขาก็ใส่อีกนี่เห็นบ่
เออ เด็กข้าวเปลือกมันสิย่อนๆเข้ามาทางกลางเนาะ โอ้
จะมาโฮมกัน นี่
คัดแยกแบบวิธีคัดแยกข้าวแบบพื้นบ้านพี่น้อง เนาะ
นี่จะบ่มีข้าวกากนี่
โอ้เด็กมันก็สิได้อันจากที่ว่าตัวนี้เห็นข้าวกากลายเนาะเป็นข้าวเปลือกนี่ดิปนกันอยู่
นี่จะ
แต่ตัวนี้หอบที่สองนี่เฮาก็ใส่หอบที่สองพี่น้องถือว่าผ่านได้แล้วเนาะหยุดอนามัยก่อน
ลองบ่
โอ้ แม่แดงเห็ดนี่ได้เรื่องเนาะเอาถอกลงเลย มืออาชีพมืออาชีพลูกว่ะ อันนี้มืออาชีพเห็ดเนาะ พวกเฮาสมัครเล่นพากันเห็ดละหัวเนาะ
นี่
โอ้ อันนี้ ข้าวกำเด้อข้าวกำเด้อยังหลายอยู่บ่ ยังจักสอบเปาะ
อยู่
สั่งได้เลยเนาะ
ได้สั่ง
ลูกค้าสนใจก็สั่งได้เนาะ
เอาละตำด้วยมือเฮ็ดด้วยใจทุกชิ้นส่วน
ตำด้วยมือเฮ็ดด้วยใจเฮ็ดด้วย
เห็นบ่
ด้วยแห่งจิตแห่งใจเด้อพี่น้องนี่ คนดุคนมันนี่ คนดุคนมันตำข้าวให้ หมู่ให้คู่กินนี่เนาะเพื่อที่ตำได้บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องหลายขั้นตอนได้ สมัยตะกี้นี่ก็ตำอยู่ หัก อีกมากระใส่ข้าวบ่ได้เลยหัวบ่นั่น กระใส่ข้าวเด้อพี่น้องนี่เนาะ มาเฮียนกระใส่ข้าวเนาะ คัดแยกข้าวเนาะพี่น้อง นี่ เฮาตำก็สำเร็จเสร็จสิ้นก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เนาะงามส่ำนี้แล้วก็ยังสิได้มีการเก็บเอาอีกเด้พี่น้องข้าว อันข้าวกากหั้นนะ เนาะมันสิปนกันแบบนี้ ป้าพี่น้อง อันนี้คือของแท้เด้อนี่เด้อพี่น้อง ถือว่าแล้วแล้วเฮาอันตำข้าวนี่พี่น้อง เนาะ เฮาได้มันสิมีแต่ว่าเฮาสิไปคัดย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะตัวนี้เป็นเฮาสึกเมื่อกี้นี่เนาะ นี่ แล้วก็ ตัวนี้เฮาสิได้ไปตำอีกรอบใหม่มันจะบ่แล้วบ่เดียวเด้อพี่น้องเฮาตำหลายเด้เนาะนี่เด้ นี่ตัวนี้มันเฮาตำแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นข้าวที่ว่าซ่อมแล้วแต่ว่าเฮาต้องได้ไปเลือกอีกเนาะนี่ไปเลือกอัน ตำแล้วแต่ว่าต้องไปเลือกข้าวกากอีกเนาะพี่น้องนี่เนาะ เฮาถือว่าสำเร็จเลยเนาะ ภาระหน้าที่เฮาสิพักผ่อนก่อนเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเมื่อยหลาย บ่ได้ตำข้าวแต่ดนเลยเนาะโอ้อันนี้เป็นนี่ อันตัวที่ว่าเฮาตำเลยมันยังเฮาก็ใส่เอาแล้วแล้วมันยังเหลือเนาะเฮามื้อหน้าเฮาสิตำใหม่สืบต่อตำใหม่พี่น้องมื้อนี้สิได้ ขอเวลาไปเฮ็ดแนวใหม่ก่อนเนาะพี่น้องยังมีแนวอื่นอีกเนาะ คือว่าตำนี้แล้วเฮาสิได้หยุดไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝาก พี่น้องให้กดแชร์กดติดตามให้เนาะพี่น้องผู้ใดที่ว่ามักอันน่ะวิถีชีวิตของ แบบชาวบ้านเฮาแบบพื้นบ้านหาไสเบิ่งหาเบิ่งอยู่ไสบ่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ หาเบิ่งอยู่ไสบ่ได้อีกแล้วมีครกมีสาก
มีกระด้งพี่น้อง
อุปกรณ์ของเฮานี่ครบสุดไปนี่แหละพี่น้องเนาะ พี่น้อง เฮาพักผ่อนก่อนฝากไว้ในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสบายเหือแตกเหือแตนละมื้อนี้ ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม saba channel เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าสบานาใต้เนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย